NestleSeniorHealth คุณหมอขอเคลียร์ทุกเรื่องสุขภาพ ทำไมโปรตีนถึงสำคัญสำหรับคนเป็นเบาหวานคะ
โปรตีนมีบทบาทสำคัญมากกว่าที่หลายคนคิดครับ เพราะโปรตีนช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยที่มีบทบาทสำคัญในการช่วยเพิ่มการดึงน้ำตาลในเลือดของเรามาใช้ เนื่องจากกล้ามเนื้อเป็นแหล่งที่ร่างกายเราใช้พลังงานจากน้ำตาลในเลือดมากที่สุด เมื่อเรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น ร่างกายก็สามารถดึงน้ำตาลในเลือดมาใช้เป็นพลังงานได้มากขึ้นตามนั่นเอง
แล้วคนเป็นเบาหวานควรเลือกโปรตีนแบบไหนคะ
โปรตีนเนี่ยมีหลายรูปแบบครับ มีการวิจัยรองรับว่าเวย์โปรตีนสร้างกล้ามเนื้อได้เร็วกว่าโปรตีนทั่วไป และเป็นโปรตีนคุณภาพดีที่ดูดซึมได้ไว ทำให้การทำงานของอินซูลินเนี่ยดีขึ้น จึงช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้ยังกระตุ้นฮอร์โมน จี แอล พี วัน ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมความอยากอาหาร ทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น และลดการบริโภคแคลอรี่โดยรวมในระหว่างวัน ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวมครับ
คนเป็นเบาหวานมักอ้วน ยังจำเป็นต้องเพิ่มโปรตีนไหมคะ
คนเป็นเบาหวานที่มีน้ำหนักเกินครับ มักมีภาวะกล้ามเนื้อน้อยโดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อมีปัญหาการควบคุมอินซูลิน ร่างกายของเรานี่แหละ จะแปลงน้ำตาลเป็นพลังงานไม่ได้ สุดท้ายต้องไปดึงโปรตีนจากกล้ามเนื้อเรามาใช้แทน เมื่อกล้ามเนื้อลดลง อัตราการเผาผลาญก็ลดลงตาม ทำให้ควบคุมน้ำตาลยากขึ้นไปอีก ดังนั้นคนที่เป็นเบาหวานหรือน้ำตาลในเลือดสูง ควรได้รับโปรตีนมากกว่าคนทั่วไป เพื่อป้องกันภาวะกล้ามเนื้อน้อย และช่วยให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้ดีขึ้นครับ
นอกจากโปรตีนแล้ว คนเป็นเบาหวานควรทานอะไรบ้างคะ
คนเป็นเบาหวานจะยังคงต้องทานให้ครบ ห้า หมู่ครับ คาร์โบไฮเดรตต้องเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ย่อยช้า มีดัชนีน้ำตาลต่ำ ทานวิตามินและแร่ธาตุหลากหลาย เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน ไขมันก็ต้องเลือกไขมันดีนะครับ เช่นไขมันมูฟา ทานใยอาหารช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และดีต่อระบบขับถ่าย หากต้องการความสะดวก ปัจจุบันก็มีทางเลือกครับ เช่นอาหารสูตรครบถ้วนที่มีสารอาหารต่างๆสำหรับคนเป็นเบาหวาน สิ่งสำคัญก็คือการสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เสริมภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้นรักษาระดับน้ำตาลให้ได้ นี่คือหัวใจของการดูแลเบาหวาน และควบคุมภาวะน้ำตาลในเลือดสูงครับ